สวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับจัดร้อยจัดอึงมาอีกแล้วมื่อนี้ มื่อนี้มานำหาผู้ใดก่อน
มือโซโล่ มือกีตาร์
มื่อนี้สิพากันมานำหาอาจารย์มือกีตาร์ซื้อเบี้ยวเนาะ
จานเบี้ยว แมน
อาจารย์เบี้ยวมือกีตาร์โซโล่ประจำวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนพี่น้องครับหลังจากที่มือก่อนเขาไปนำหาอาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมานำหาอาจารย์มือกีตาร์โซโล่ชื่อว่าอาจารย์เบี้ยวนะครับเดี๋ยวจะได้ไปนำหาเพิ่นโทรหาเพิ่น ในฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับแต่บ่ทันฮู้ว่าบ้านหลังใด นะครับจอดรถแล้วก็โทรหาเพิ่นนะครับพี่น้อง อืม มาหา จารย์เบี้ยว มือกีตาร์โซโล่ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาของฝากให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวเอาของฝากนำ
ดูปากซองแล้วกำลังมาปากซอง
นี่ครับเอาของมาต้อนเพิ่นนำครับขนมนมเนย นะครับ เห็นปะ อยู่หลังไหนน้อบัดไหนน้อ นี่ครับบรรยากาศบ้านนะครับบ้านของมือกีตาร์อาจารย์เบี้ยวนะครับ ตอนนี้อาจารย์อึ้งกำลังนำหาอยู่นะครับ แม่นเงื่อนหลังใดกันเทสันนี่พี่น้องติดถนนใหญ่เกินครับบ้านเพิ่นก็ดี นะครับ นี่นะครับ มาจอดรถถือหลังพระอาจารย์อึ้งนำหาอยู่พี่น้องนะครับ อันนี้ถนน เส้นเส้นหลักคือกันนะครับนี่พี่น้องนะครับ โอ้เป็นคือฝนสิตกแต่มาเนี่ยโอ้พักกระโดนตัวเนี่ย นำหาอาจารย์มือกีตาร์โซโล่ครับอาจารย์เบี้ยวครับ โอ้ยผักกระโดนกำลังงามๆเลยอ้าโถใบงามๆเลยตัวนี้ เอ้ยห่อ เอาไว้ห่ออัน ก้อยบักหอยห่อโอ้เสียบเลยเด้ดิ เบิ้งดึงเอาจังหน่อยก่อน แต่ว่าแก่แล้ว พอดีมันมัน โอ้ รถพ่วงก็มีคันบักใหญ่เลย ดึงพักกระโดนถ่ายจานอึ้งก่อน จานอึ้งไปนำหาจานเบี้ยวอยู่ โอ้ย นี่ ยอดอ่อนๆพี่น้อง พักกระโดนบ้านพักกระโดนโคก โอ้โจ้ย มาสิถึงล่ะ อ้าวโอเคพอแล้วได้แล้ว แก้ว ใส่ล่ะมาละบ่นอ หลังไหนแล้วเนาะเฮือนคนนี่เนาะ มันละคือกันเบิดสูงกันนี่ครับ ระหว่างหลังนี้กับหลังนี้ว่างันจานอึ้งย่างไปใส่บัวว่างัน น้ำหาเมื่อกีตาร์โซโล่พี่น้อง จานเบี้ยว นะครับ ใส่ละจานอึ้งข่อย ไปไปน้ำหาบังดูสิเห็นตัวคนบ่นี่มื้อนี้ <laughs> นะครับคลิปก่อนกับน้ำหามือเบียดโอ้มืออันคีย์บอร์ด นะครับคลิปนี้น้ำหามือกีตาร์นะครับ เอาน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเข้าไปหาเพื่อนนะครับ ไปส่วนเพื่อนสันตัวหอดเวลาแล้วไอ้ละบ่แม่นบ่หลังนี่บ่อาจารย์เอื้อง หลังนี่เนาะ ใส่ละคนน่ะ โอ้เฮือนเพื่อน อยู่หลังบ้านหรืออยู่หน้าบ้านมานั่งหน้าบ้านหรือหลังบ้าน อัตภาพเท่าเบ้าเบ้าเบ้าบา โอ้บรรยากาศเฮือนจานเบี้ยว โอ้ โอ้อยู่กับลูกอีหลีตัวไหนสองคนเลยลูกเพิ่นสบายดีจานสวัสดีครับ
สบายดีวัดสุขุสุขคน
เอาฝากลูกฝากเต้านี่เนี่ย
ของฝากก็ขอบใจขอบใจ
ของฝากของฝาก อ่าอาจารย์เบี้ยวเมื่อกีตาร์โซโล่ไปลูกไปกินขนมอยู่บนเด้อเออ เมื่อกีตาร์โซโล่เนาะอาจารย์เนาะบ่แม่นหยังแนะนำหากับอาจารย์อึ้งเนี่ยพากันนำมานี่
แม่นแม่
วังอ่าวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปหาอาจารย์ อาจารย์ตุ้ยมือคีย์บอร์ด
แมน
ก็เลยว่าสิร่วมพ้นกันละได้เฮา
เออ
สิได้เวลาซ้อมแล้วเด้ สิพาเฮ็ดไร่สดกลุ่มปิดสิพา ออกการออกงานแล้วจักหน่อยนี่ช่วง เข้าพรรษาแล้ว
อืม
ก็ออกพรรษาเฮาก็สิได้ลุยได้บัดนี่เพราะว่าเบิดโควิดแล้วเนาะเป็นจังได๋สองปีผ่านไปสองปีกว่าๆบ่ได้จับกีตาร์
มันแข็งไปแล้ว
แข็งไว้แล้วเนาะ
ดีแต่ว่าแข็ง
อ้อ
จับไปจักเลย
บ่ได้จับกีตาร์สองปีกว่าคือบ่
แฟนเพิ่นเลยว่าจักปลาดงน้ำมันนี่
อืม
ว้ายมันก็เบิดไปแล้ว
มือ มือมือยืดหยุ่นได้บ่มือบัดนี่
มันสิได้อยู่แล้วกันชอบ
อ่ะ
ได้กีตาร์มาหน่อยนึงไปเอามาลองมึง
บ่ ได้กี
กีตาร์
ได้กี
กีตาร์จันต้อมมาเตะ
อ๋อ
กีตาร์จันต้อมอยู่ไฟเกียร์
เอาเอาเดี๋ยวเฮาจัง
เราแบ่งให้ใส่หน่อยนึง
สินำหาบัดบัดนี้ก็สินำหาให้มันครบทีม
ลองลองไปเล่นมั้ย
ครบทีมอาจารย์ดนตรีเฮาตอนนี้ก็อาจารย์ อาจารย์เบี้ยวนะครับมือกีตาร์โซโล่นะครับแล้วอีกผู้นึงกีตาร์คอร์ดบ่
แม่น
อยู่ไสเพิ่นอยู่ไสอีกผู้นึง
อยู่บ้านพุ่นน้องแกน
บ้านน้องเฟียนอืมนากาลา
นากาลา เออ
บ้านนากาลาเนาะ บัดนี้มือเบสไอ้ไอ้ล้านนี่อยู่ อยู่บ้าน
บ้านยังก็เออ
บ้านนาราม
บ้านนาราม
อยู่กับเมียบ้านนาราม
ล้านนาราม
เออล้านนาราม
อ่าอยู่ทางไทยมีแสนนากา
เอออยู่ในล้านนาราม
อยู่ล้านนาราม
ล้าน ไอ้ล้านไอ้ล้านซื้อแล้วไอ้ล้านหน้าล่ามอืมแต่ว่าอยู่ปุ่นมีมีลูกพี่ใหญ่แสนนากาเออ
ทางพี่เนี่ย
ล้านหน้าล่าม
นั่นละ
บ้านหน้าล่ามบ้านเพิ่น <laughs> เอาสลามองอยู่มองเศร้าอาจารย์ เฮ็ดจังไดเฮือนซ่านบ้านซอง
นี่แหละ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่ซุมื้อเนี่ย
หาเขาป้าเขาดง
เขาปากระดงไปไปนั่งคุยกัน
ได้ยินว่าเป็นหมอดกินไหม
เออใส่อาจารย์คือใครปิ้งเจ้าก็บ่ลงมากินน้ำ
หมอดโอแข็ง
หมอดแข็ง
โอ้เขาป้ากระดงเนาะอาจารย์เนาะเอาวิถีชีวิตบ้านเฮาก็อยู่จังซี่ล่ะโอ้ลูกๆกินขนมสนั่นละบาดนี่ เอาเลยสะเลย
นางนางเท่านี้แหละ
เลี้ยงลูกเนาะ
แม่น
อืมเลี้ยงลูกเมียไปไสก่อนเมีย
ไปดำหน้า
โอ้เมียไปดำหน้าครับผมหน้าอยู่ไสไก่บ่อาจารย์
ไปดำหน้า โอ้ยไกลพุ่น
โอ้อยู่พุ่นฟังแต่ว่าอยู่พุ่นหลดนะพี่น้อง โอ้ยังในเป็ดน้อยบ่เนี่ย
เป็นน้อย
อ่า จะหน่อย ช่วงซ้อมนี่ก็สิใหญ่ตัวเนี่ย
เออ
เออสิได้ลาเป็ดเพิ่นนี่ละบัดนี่ช่วงซ้อมช่วงเล่นดนตรีเนี่ยเอ้าน้องสาอาจารย์บ่ครับเนี่ย
น้องน้องไม่เท่า
โอ้เลี้ยงปลาบ่
เลี้ยง
โอ้น้องหมกใหญ่เลยตัวนี้ บรรยากาศร้านอาจารย์บ้านอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย นะครับเข้าท่าเข้าท่า บ้านอาจารย์เบี้ยวเพิ่นโอ้คักคักคักนะครับเงินซ่านบ้านซองเนาะอาจารย์เนาะ ใส่ไข่ปิ้งกันไปแนวไหนบ้างซิมึงกันนะ
ปิ่งไข่
ปิ้งไข่ เอามา คุยกันบาทในเฮา
ฉันลอย
เตรียมมัน เตรียมนัดกันหาซ้อม ว่าสิเอาอาทิตย์หน้านี่ได้เด้อนี่เป็นตาท่านบ่
ติดหนาบ่
แล้วเวียกแล้วงานบ่เนาะคืออาจารย์
ที่ท่านที่ท่านอยู่ติดหนา
บ่มีบ่มีงานหรอกเนาะเวียกงานเนาะคือตั้งพวนเพราะว่าอาทิตย์หน้าบ่ยัง
เอาไม่จะเตรียมสีดำหน้าเลย
เออ อาจารย์นั่นอาจารย์ตุ้ยแล้วว่าเราสิดำหน้าซะก่อนแล้วก็ว่านี่
ตอนนี้เฮ็ดงานแล้วเพิ่นทุกคนพุ่นนะ
อืมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วละอาทิตย์หน้าพุ่นละ
เออ
อืม
ร่วมพ้นกันนะครับอืม เขาว่าเตรียมการดำหน้าแล้วคันคันดำบ่แล้วก็
จานร้อยสิไปซอยเหรอวะ
ลุยกันนี่นะผู้นี้แล้วหน้านี่ก็ไปพุ่นนะสินะแม่นบ่เฮามาร่วมกลุ่มกัน
เออ เออ เอานักดนเอานักดนตรีมาซื้อคนไปซอยกันบ่
เออ สมมุติว่านักดนตรีเฮาพร้อมแล้วคบกันแล้วปุ๊บบัดนี้เอ้ามื้อนี้มาหน้าเจ้า
อืม
มื้ออื่นไปหน้าอาจารย์ตุ้ยมื้อไปหน้าไอ้ล้าน ไปให้มันแล้วเบิดจังมาร่วมกัน
อ่า อืม
อืม
เอาไปสั่งอาจารย์
ซ้อม ซ้อมกันจังมันจะมันจะสิพร้อมหน้าพร้อมตากันบัดนี้
มันเสียง่าย
โอ้ได้หลายพูดอยู่เลยพวกเราเนี่ย
กลุ่มปิดนี่ ว่าสิเฮ็ดใส่ประมาณเดือนสิงหา ให้เขาซ้อมแน่นๆก่อน ประมาณเดือนสิงหาว่าสิเฮ็ดไลฟ์สดกลุ่มปิดให้พี่น้องซอยสนับสนุนค่ากับข้าวกับน้ำทีมงาน นะครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้บ่ทันได้รับงานซ้อมแล้วก็ ซ้อมแล้วเพื่อสิเปิดวงนะครับเปิดวงนี่ก็จังพี่น้องผู้เพิ่นอยากมาทัวร์นำจะรอสิเฮ็ดอันทัวร์ สองวันหนึ่งคืน มาเบิ่งวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเปิดวงนะครับพี่น้อง นั่นละตามตามที่จะร้อยเว้านั่นแหละครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยากมาทัวร์นำก็นะครับทักมาทางแชท อ่า Facebook หรือว่าทักมาทางไลน์อาจารย์ร้อยก็ได้นะครับผมสำหรับท่านที่อยากมาเที่ยวมือเปิดวงนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับที่พักฟรีอาหารเช้ามื้อหนึ่งนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อท่านนะครับต่อหนึ่งที่นั่งนะครับตัวนั้นก็สิประมาณพุ่นละออกพรรษาพุ่นละช่วงเปิดวงแต่ว่าเอา เอาอันไล่สดกลุ่มปิดก่อน
อ่า
พอได้มีค่ากับข้าวกับน้ำให้ทีมงานเฮาซะเด้เอออาจารย์นักดนตรีลางคนก็สองปีกว่าอาจารย์เนาะ
แม่น
จักสิจื้อได้บ่ได้คือกัน
<laughs>
บ่เป็นหยังเฮาส่งเพลงเขาแล้วก็ซ้อมเอา
เออ
นะครับนักร้องหนุ่มนักร้องสาวหางเครื่องเฮาก็จักสิ จังไหนแน่ล่ะสินำหากันเบิดล่ะ
เอาเอา เอาผัวป๋าไปเลยบ่จัง
อยู่ปูมา
อ้าวเจอตัวแล้วครับพี่น้องอาจารย์เบี้ยวมือโซโล่นะครับกีตาร์โซโล่เจอตัวแล้วนะครับเนาะหลังจากคลิปก่อนนี่ไปหาอาจารย์ตุ้ยฮอดท้องหน้าบ่ได้
เออ
กำลังไถหน้าอยู่เรียนขึ้นมา คลิปนี้มาหาอาจารย์เบี้ยวนะครับเมื่อกีตาร์โซโล่
ไอ้แล้วยังอยู่ปะนี่
ยังเห็นอยู่ยังเห็นยังเห็นอยู่
ปั๊บ ปั๊บถือเนาะ
อ่า
แล้วสลับไปเป็นหมอนกินไม้อยู่พุ่นแล้วเนาะ
กูเขาตายแล้ว
คลิปหน้าสิพาไปหาผู้ใดพี่น้องติดตามครับว่า
เอามาเบี้ยว
นักดนตรีเฮา
เบี้ยว
กะ
เบี้ยวใหม่
ยากมึงเบี้ยวแท้
อยู่กระจัดกระจายอยู่ต่างแขวงต่างเมืองก็มีนะครับพี่น้อง
เบี้ยวใหม่เบี้ยวมันโกง
เออ
นะต้องนำหากันเพราะว่าลางเทื่อกะโทรศัพท์กะติดต่อกันได้แน่บ่ได้แน่นะครับส่วนมากกะนำหากันจังซี่โลดนะครับ เห็นตัวกันแล้วก็คุยกันสู้กันฟังบัดนี้
หน่วยมันเสียแล้ว
เนาะ ลุยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไหม
ปีนี้ลุยลุยกันเฮา
เด้อเด้อเด้อ
นะครับลุยนำกัน
เจ้าเจ้า
นะครับให้มันครบทีมเฮาก็จวดจาดเลยนะครับพี่น้องเนาะ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับต่อไปกะ สิเฮ็ดเป็นแบบรูปแบบใดนั่นปีนี้นะครับหลังจากที่พักมาสองปีกว่าเนาะช่วงโควิดว่างั้นปีนี้สิเป็นรูปแบบใดมาฝากพี่น้องเฮานะครับถ้าเบิ่งถ้าติดตามให้กำลังแรงใจนะครับทีมงาน ของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนแห่ง บ่าเมืองสองคอนบ้านปากซองนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับพี่น้องครับเป็นวงเก่าแก่นะครับเป็นวงของพรุ่งพลุงนะครับสามสิบกว่าปีครับวงนี้เพิ่นตั้งมาพอเสียล่ำลึกอยู่
เสียเอาอีกจังบาท
โอ้หมอนี่เสียบไข่ระบาดนี่ เอาดึกเข้าไป
มักนี่อะไร
ดึกเข้าไป
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ไข่ปีนไข่ต้มเพิ่น เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับคลิปหน้าสิไปพ่อผู้ใดสิพาไปหาผู้ใดนะครับเดี๋ยวมาติดตามแต่ว่าคลิปนี้มาเห็นอาจารย์เบี้ยวมือกีตาร์โซโล่แล้วนะครับเนาะขอบคุณหลายๆอาจารย์เนาะขอบคุณครับพี่น้องไปแล้วอืมยิ้มย่างเดียวเพิ่นนี่ เออสายหวาน
สวัสดี
สายอันสายสายยังก่อน
ฮะ
สายยังก่อนสายเขียว
ใช่ครับ
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวสายเขียวอ่ะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพอกันในคลิปหน้าครับพอแล้วพอแล้วมือโซโล่ครับกีตาร์โซโล่อาจารย์เบี้ยวครับ